Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday.
เด
Happy birthday to
Birthday to หญิง
you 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 you.
ขอให้มีความสุขนะคะ
ขอให้มีความสุขมากๆนะ
ขอให้มีธุรกิจการงานที่เจริญรุ่งเรือง ขอให้พูดกับใครเขาก็รักโอเจอคนโอนไว
อืม
โอนไว
อืม
นะรวยรวยปังปัง
ขอ
ขอให้มีงานมีเงินได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ณ ปัจจุบันนี้ เดี๋ยวนี้เพียง
อืม
ในพรที่สำเร็จที่สุด
อืม
ก็ขอให้พี่หญิงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็มีความสุขในทุกๆวัน
อืม
ค่ะ
ขอให้ปีแห่งสุขภาพที่ดี
เป็นปีแห่งสุขภาพที่ดี อ้าว
ขอให้แม่หญิงสุขภาพดีแล้วก็มีหน้าที่การงานที่ดี
อืมก็เนี่ยสุขภาพดีเป็นต้นเหตุรับผิดชอบสื่อสาร
อ่า
อืมโอเคจ้ะ
ฟังฟัง Happy birthday to you.
ค่ะขอบคุณทุกคนมาก
สุขสันต์วันเกิด